วันนี้วันเสาร์พาน้องนาทีมาเล่นของเล่นแต่มากินข้าวก่อนสวัสดีครับก่อนไม่กัดเสื้อ
สวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ยาโยอิทุกคน หิวข้าวก็มาหาข้าวกินก่อนนะคะทุกคน กบก็ สั่งเมนูเดิมๆจริงๆตอนแรกว่าจะสั่งข้าวหน้าปลาไหล แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวันหลังค่อยมากินตอนแรกกบจะสั่งข้าวหน้าปลาไหลทุกคนนี่ ข้าวหน้าปลาไหลตอนแรกหนูจะสั่งแต่ว่าอยากกินข้าวที่แบบว่าเต็มที่ก่อนหิวข้าวก็เลยสั่งเป็น ของน้องนาทีอันไหนของน้องนาทีเอาอันนี้หรืออันนี้ ข้าวผัดใช่ไหม อ๋อของน้องนาทีเอาอันนี้ ของพี่แป้งเอาอันนี้ข้าวแกงกะหรี่ของแม่จ๋าล่ะ ของแม่จ๋าเอาข้าวปลา ของหนูเอานี้ข้าวปลาแซลมอน แล้วคุณอำนาจเอาอันนี้ มาร้านยาโยอิเหมือนเดิมนะคะทุกคน ยาโยอิที่โรบินสันสุรินทร์นะคะ
อยากกิน
มาดูซิมันเป็นอะไรได้ของเล่นด้วยนะมีระบายสีอาเจมแกะให้ลูก นี่ของเราสั่ง ของที่รักสั่งโค้กของหนูสั่งแป้งแกะให้แม่ด้วย
อ๋อ แซ่บ
ชามะนาว
อร่อย
โอ้มีของเล่นให้เล่นด้วยนะ ของให้เล่นฟรี เหมือนนั่นเลยอ่ะเหมือนกับที่พวกเราไปนั่นเลยอ่ะ ที่ร้านนั่นน่ะที่นั่นแต่ร้านนั้นนะเจมไม่ได้ไปที่เมื่อไปแบบซี่แหละน้องที่ชลบุรีน่ะ
มีใครให้ก่อน
ที่ร้านแถวญี่ปุ่นน่ะให้น้องทำให้น้องเล่น
เกมอ๋อนี่เปิดดิ เนี่ยเกม
อันนี้น้องใหญ่กับน้องเล็ก
อ๋อเกมมีเกมไหมบ้างเอาให้
นี่มี
ในระบายสีตรงไหน
ตรงกลางนี่ไง
อ๋อนี่
นี่ไง
พี่ทีระบาย
ที่เขาให้ระบายสีตรงนี้นี่
สี ระบายสี ผักสีเขียว นี่ดูตามรูปเนี่ยดูตามรูปเนี่ยเห็นไหม สีเหลืองมีไหมสีส้มมีไหมสีส้ม สีส้มไม่มี
โอ้มีหลายสีเลย
ตัวนี้เป็น
อันนี้สีอะไรคะ
ตัวนี้สี
สีฟ้า
อ๋อ
แล้วนี่สีอะไรคะ
สีเหลือง
ไม่พี่แป้งไม่ต้องบอก อันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีอะไรคะโอ้โหเก่งมาก
จับดีๆจับดีๆ จับให้มันถูกดีสอ จับดินสอให้มันถูก
ไม่เป็นไร จินตนาการ โอ้ หมูเด้งด้วยนะเสื้อเขา
กางเกงก็หมูเด้งนะ
กางเกงก็หมูเด้ง
เออกางเกงก็หมูเด้ง
เป็นเซตเลยนะ นาทีมาแล้วนะคะ
ของใครของพ่อ
อันนี้ของพ่อ มาแล้วค่ะ ของพ่อนะคะน่ากินมาก
น่ากินมาก
ที่รักของที่รักน่ากินมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ของหนูเป็นปลาซาบะ มีสลัดมีนี่มี ชุบ มีข้าว แป้งหยับดีๆนะลูก ชุบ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  ค่ะ อันนี้ข้าวแกงกะหรี่ ไม่ต้องกินน้ำซุปหมดก็ได้นะซอสมันเยอะก็กินข้าวกับเนื้อไก่ มีอะไรมีหมูใช่ไหมแล้วก็มีกุ้งเอาเปิดข้าวผัด กินเลย เกลี้ยง เหลือไอติมของน้องนาทีนะคะ นี่ไอติมของน้องนาทีมาแล้วค่ะ
สตรอเบอรี่ด้วย
ทีละขึ้นบันไดเลื่อน ได้ไอติมคนละหนึ่งอันเดินถือกินกัน พาหลานชายไปเล่นของเล่น ไม่ได้ถ่ายคลิป แวะซื้อซูชิกลับบ้านด้วยแต่ว่าเรายังไม่กลับเราจะไปบิ๊กซีต่อนะทุกคน มีที่จอดไหมนะที่
ได้ครับ
ลดลง
4 4
<laughs> จาก 3เป็น2นะคะ
4 4 2
อันนี้ของวันนี้นะทุกคน
122บวกอีก2 บาท 122 700ลบ .24 อันนี้ขายได้
อันนี้ขายได้ราคา3 บาทใช่ไหม
ครับผม 2,700
122,700โอเคแล้ว
ขายยังเราซื้อใหม่ผมจะให้ราคาพิเศษ
ขายแล้วแล้วซื้อใหม่ ซื้อใหม่
44150บวก150คูณ2 90,600
อันนี้คือราคาซื้อ2 บาท
ใช่ครับ
ราคานี้นะ 32,100โอเคค่ะ
32,100 โอเค ครับผม
ใหม่ทุกคนแต่2 บาท <laughs> จาก3เป็น2เดี๋ยวคนเรามีขึ้นมีลงถูกไหม
เป็นรายได้
<laughs> เจ้าของร้านหัวเราะคนเรามีขึ้นมีลงมีลงก็เอามาจำเอามาขายแบ่งไปมี
ขึ้นแล้วค่อยมาเพิ่ม
ขึ้นแล้วก็มาเพิ่ม เห็นไหมเหมือนสร้อยนี่ก็ยังอยู่อย่าไปอีกนะ5 บาทก็ปล่อยให้มันอยู่แบบนี้นะ
อย่าลดเหลือ3 บาทนะ
อย่าลดเหลือ3 บาทนะ เฮียนะเฮียใหญ่3ลดลงมาเหลือ2เจ้าของร้านว่ายังไงทุกคนไม่เป็นไรเวลามีก็มาเพิ่มไม่มีก็มาขายไม่เป็นไร ตอนนี้นั่งอยู่ตรงฟู้ดคอร์ท
Keeping me waiting. All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
โอเค วันนี้หมดไป 5,000 บาทบอกว่าเข้ามาเมืองที่ไรนะ 5,000 วันนี้หมดไปทั้งหมดทั้งกินทั้งซื้อของทั้งช้อปปิ้ง 5,000 5,000 นิดหน่อยค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีน
โอ้ ไม่
1,825 บาท
ถุงข้างใน
ถุงหมดแล้วแล้วก็ใส่ตรงนี้ เดี๋ยว ถุงหมดแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้
ถุงสีชมพูไม่มี
ไม่มีแล้วถุงสีชมพูแม่เอาขึ้นไปบ้าน
อ้าวมัวแต่ไม่เอามาด้วย
ไม่แม่ไม่ได้เอาแม่ไม่ได้อันนี้ให้พ่อเลี้ยงแป้งเดี๋ยวให้พ่อจัดการ
ไม่ไปเลยโยนไปเลยมันเดี๋ยวแค่นี้
ไม่ให้เอาขวดลงไปก่อนไง เอาขวดลงไปก่อนแล้วก็
จัดการเลย
เอาคู่คนขึ้นไปบนรถก็ได้นะ แป้งช่วยพ่อ แป้งอาหารก็ไปข้างซ้าย ให้พวกขวดไปข้างขวา แป้งซ้าย กลับมาจาก เมืองสุรินทร์ เที่ยวเหนื่อยซื้อของเหนื่อย นี่ค่ะทุกคนกบทำขนมจีนน้ำเงี้ยว ซื้อพริกแกงมาจากแมคโคร วันนี้อร่อยแน่นอนค่ะ มื้อเย็นของเรา นะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะคะ